อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
บุตธังภะคะวันตังอภิวาเดมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยามปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยามปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ สีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สา ธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิภูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยอาหุนยโยทักขินยโยอัญญเลกรณ โยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ อาหุงสหัสสมภิเนมิตสาหุทันตังเมเมกรังมุทิตโกรัสเสนมารังอาณาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรธรรมปิโยจิตสาภราติงโกลัมมนาตวะกมังสมทานยาขังขันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงกจวรังอติมาตโพตังภาวันติจังกมัสเนวสุธารุนันตังเมตังบุเสนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโกเกตคาธรรมติหันตสุธารุนันตังภาวันติโยชนะปะทังบุริมารวันตังเอเทปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกัตตมุทรังอิวะคาปิเนยาจินจายทุนทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาทิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิมัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิพุทังมหิทิงพุเตนะเทระพุจเกนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาอธิติพุจเกนะสุทันตหัตถังพระมังวิสุทธิจุติเมติปกาติทานังญาณาคเทนะวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสระเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิตมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหติชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปันโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยสังพระมจาริสุปทังกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทังกินังปทังกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทังกินาปทังกินานิกัตวานลพันตันเทปทังกิเน อวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ ภวันตุเต
อันดมยังอภินหะปัจเวกนปาทังพนามาเส
ยะราธัมโมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยารังอนัตติโต ล่วงความแก่ไปไม่ได้ ยาธิธัมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา บิยาธิงนัตติโต ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราละเว้นเป็นต่างๆคือว่าพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโก มิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมดายาโด เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมบันตุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ จากทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสดายาโดภวิสามิ จากเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวกิตบัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองๆอย่างนี้แล
อันดมยัง พระมวิหารภรณังกโรมาเส
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อาเวราโหนตุ จงเป็นผู้ไม่ มีเวรเถิด อัปยาปชาโหนตัว จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันเถิด อานิคาโหนตัว จงเป็นผู้ไม่มีทุกกายทุกใจเถิด สุขีอัตานังปริหรันตุ จงเป็นผู้มีสุขรักษาตนเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ดุขาปมุจจันตุ จงพ้นจากทุกข์เถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มาลาตสัมปติกาวิกชันตุ จงอย่าไปปราศจากสมบัติอันได้แล้วเถิด
หันดมยังปัตติดานังกโรมาเส
ปุญญาสิดานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจภากิโนหนตุสัตตานันตาปมาณกา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยากุณวันตาจา คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ ไมหังมาตาปิตาไดโย มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ดิธาเมจาปยดิธาวา ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น อัญเยมัจฉตเวริโน สัตตาดิทันติโลกัสมิง แก่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เอภุมมาจตุโยนิกา เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกจตุโวการา มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ สังสรันตาภวาภเว ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิดานเม
ได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุเตสยัง ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด เยจิมังนัปปจานันติ ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เดวาเตสังนิเวทยุง ขอเทพทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เมื่อยาดินนานัปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสตาสดาหนตุอเวราสุขชีวิโน ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด เขมปะดันจะปะโปโต และจงถึงทางอันเกษมเถิดเตสาสาสิจตังสุภา ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง